ศึกโกสัมพี พระนางจามเทวี เจ้าหญิงนักรบแห่งกรุงละโว้ ในยุคที่หญิงงามถูกเปรียบเพียงดอกไม้ในวัง มีเจ้าหญิงพระองค์หนึ่งค่ะ ที่กลายเป็นนักรบผู้ถือดาบ เพื่อปกป้องเกียรติและแผ่นดินของตน และนี่คือเรื่องราวของพระนางจามเทวี แห่งกรุงละโว้ เมื่อพระนางจามเทวี มีพระชนมายุได้เพียง 20 พรรษา พระเจ้ากรุงละโว้ ผู้เป็นพระราชบิดา ได้ทรงมั่นหมายพระนางไว้กับเจ้าชายรามราช แห่งเมืองรามบุรี แต่ด้วยความงดงามเลื่องลือไปทั่วสารทิศ เจ้าชายแห่งเมืองโกสัมพี อาณาจักรมอญหรือพม่าในเวลานั้น ก็ส่งทูตมาสู่ขอพระนางเช่นกัน แต่ทว่าพระเจ้ากรุงละโว้ทรงปฏิเสธ เพราะพระธิดามีคู่มั่นแล้ว แต่คำปฏิเสธนั้นกลับจุดไฟแห่งความพิโรธขึ้น ในดวงหทัยของเจ้าชายโกสัมพี พระองค์จึงรวบรวมกองทัพขนาดมหึมา ยกมาล้อมกรุงละโว้ เพื่อชิงพระนางผู้เลอโฉม กองทัพละโว้ในครั้งนั้นมีกำลังน้อยกว่าหลายเท่ามาก ขุนนางทั้งหลายต่างเห็นว่าควรยอมอ่อนข้อเพื่อรักษาชีวิต แต่พระนางจามเทวีกลับลุกขึ้นยืนอย่างองอาจ ตรัสว่าหากเราจะพ่ายก็ขอให้พ่ายในศึก มิใช่พ่ายด้วยความหวาดกลัว พระเจ้ากรุงละโว้จึงโปรดให้พระธิดานำทัพด้วยพระองค์เอง พระนางจัดกองทัพเป็นหญิง 500 คน ชาย 1,100 ซึ่งบางตำนานก็บอกว่า 2,000 ค่ะ เข้าประจันบานกับกองทัพศัตรู ด้วยกลอุบายอันแยบคาย ล่อข้าศึกเข้าสู่ที่แคบ แล้วตีโอบกระหนาบจากทั้งสองด้าน เสียงศาสตราอาวุธ เสียงโล่กระทบดังก้องสะท้อนทั่วสมรภูมิ กระทั่งพระนางทรงบัญชาให้นายทัพของแต่ละฝ่ายดวลอาวุธกันตัวต่อตัว ซึ่งพระนางจามเทวีเองทรงจับพระขรรค์เผชิญหน้ากับเจ้าชายโกสัมพี ศึกนั้นรุนแรงยิ่งนัก แต่สุดท้ายพระนางก็ได้เป็นผู้รับชัย เจ้าชายโกสัมพีเมื่อสิ้นอำนาจแห่งขัตติยะจึงเชือดพระศอด้วยพระหัตถ์ตนเอง กองทัพที่สิ้นจอมทัพจึงพากันยอมแพ้แต่โดยดี ชัยชนะครั้งนั้นแม้เป็นเกียรติยศสูงสุดของกรุงละโว้ แต่ในพระเนตรของพระนางจามเทวีกลับเต็มไปด้วยความสลด พระนางจึงโปรดให้สร้างวัดขึ้นในสมรภูมิ เพื่ออุทิศส่วนกุศลแก่ผู้ล้มตายทั้งสองฝ่าย และจัดการพระศพอย่างสมเกียรติทุกนาย หลังสงครามสิ้นสุด พระราชพิธีอภิเษกสมรสระหว่างพระนางจามเทวี และเจ้าชายรามราชจึงเริ่มขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ บางตำนานกล่าวว่าพระเจ้ากรุงละโว้ทรงเวนราชสมบัติให้ทั้งสองพระองค์ครองเมือง แต่บางฉบับก็กล่าวเพียงว่าเจ้าชายรามราชได้เข้ามารับราชการในราชสำนักละโว้